สวัสดีครับ สวัสดีผู้ดีไฟหาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุปุสุคนครับมื้อนี้มีอ่านะครับลายมวลๆนะครับเนาะสิเป็นอ่านะครับลายอ่าลำซิ่งเฮานี่ละนะครับ แต่ว่า โน้ตนะครับสามบรรทัดกับมวลใดนะครับสามบรรทัดกับมวลใดวิธีการฝึกเฮาสิฝึกแบบใดนะครับสิฝึกให้มันตรงจังหวะสิฝึกให้มัน พอไปเล่นกับจังหวะอ่าซาวแล้วนะครับ ให้มันเข้าจังหวะนะครับ แนะนำเป็นฝึกใส่ metronome นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหา metronome มาฝึกซุมื้อนี้โลกพัฒนาครับนะครับเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ โหลดแอปชื่อว่าอ่า metronome นะครับ เราก็โหลดมานะครับ อันนี้ผมเปิดอยู่อ่า อ่าเป็น ซี ซี นะครับหนึ่งจังหวะสี่ห้องนะครับนะความเร็ว tempo อยู่ที่ สี่สิบ นะครับเนาะฝึกที่ สี่สิบ นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโน้ตขึ้นให้นะครับอ่ามาเบิ่งก่อนนะครับเนาะมาเบิ่งก่อน นับจังหวะพร้อมกันก็ได้นะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ลาโด นะครับประมาณนี้นะครับพอเวลาฝึกนะครับ เวลาฝึกเขาต้องฝึกจังใดนะครับเขาต้องอ่าไปได้ได้ทีละบรรทัดนะครับ บรรทัดแรกมันก็สิเป็นอ่า นะครับ เดี๋ยวทานับเบิ้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ลาโด เลมีซอนลามีลามีซอนเล ลาทีโดเล ห้องสุดท้ายบ่มีตัวโน้ตนะครับเฮากะ อายุด หรือว่าเฮาสิก่อลากเงาก็ได้นะครับ ไปห้องสุดท้ายนะอ่ะลองเบิ่งบรรทัดแรกครับสำหรับบรรทัดแรกนะครับเนาะ นับจังหวะมานะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ลาโด เลมีซอนลามีลามีซอนเล ลาทีโดเล เล นะครับทันปะครับนะครับเอาไหมครับนะครับ สามสี่ลาโด เลมีซอนลามีลามีซอนเลลาทีโดเล นะครับมันจะเป็นอย่างสี่นะครับต่อไปนะครับบรรทัดที่สองนะครับบรรทัดที่สองจะเป็นนะครับเนาะ สอง สาม สี่ลาโด เลมีซอนลามีลามีซอนเล มีโดทีลามีมีเล นะครับมันสีอ่าส่วนจังหวะที่สี่อ่า ต่อไลน์ขึ้นไปเลยนะครับเนาะสำหรับห้องสุดท้ายของบรรทัดที่สองเป็นมีมีเล นะครับ เอาใหม่บรรทัดที่สองใหม่นะครับเอาให้มันทันจังหวะนะครับให้มันซ้ำจังหวะเป๊ะๆเลยนะครับ สามสี่ลาโด เลมีซอนลามีลามีซอนเล มีโด ทีลามีมีเล นะครับนี่คือบรรทัดที่สองนะครับต่อไปบรรทัดที่สามนะครับบรรทัดที่สาม อ่านะครับสองสามสี่มีมีโด มีมีทีมีมีลาซอนลาทีมี ซอน ลา นะครับจะเป็นอย่างสี่บรรทัดที่สามนะครับเนาะ อ่าเอาไหมนะครับเนาะเอาให้มันทันครับให้มันทันผมนะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่มีมีโดมีมีทีมีมีลาซอนลาทีมี ซอน ลา นะครับเมื่อเฮาฝึกแต่ละบรรทัดของแล้วนะครับเฮานำสามบรรทัดมาต่อกันให้ได้นะครับนำสามบรรทัดมาต่อกันนะครับ อลองเบิ่งนะครับเนาะ หนึ่ง สองสามสี่ นะครับเนี่ยเมื่อเฮานำมาต่อกันนะครับให้มันตรงจังหวะนะครับอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงนะครับเนาะสิเป็น หนึ่งสองสาม สี่ นะครับเมื่อเฮาได้แล้วนะครับคล่องแล้วเฮาก็ต้องเริ่ม เริ่มเพิ่มจังหวะ metronome ขึ้นไปเรื่อยๆคือผมว่าในแต่ละแบบฝึกหัดต้องเพิ่มขึ้นไปจากประมาณอ่าร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับด้วยความเร็วนะครับเฮาต้องเริ่มฝึกจากซ่าๆแบบนี้แหละอันนี้ผมฝึกอยู่ที่อ่า นะครับ สี่สิบนะครับ tempo อยู่สี่สิบนะครับเฮาลองอ่าฝึกลองประยุกต์ใส่เบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดอ่า นะครับสิเอาไปไว้ท่ายาวฝึกยาวฝึกเล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมือใดเฮาขี้คร้านเฮาต้องเล่นมือใดเฮามันเฮาก็ต้องเล่นนะครับเพื่อที่ว่า นะครับ มันจะได้พัฒนาการต่อเนื่องระหว่างมือซ้ายกับมือขวาของเฮานะครับให้มันต่อเนื่องแล้วก็ฟังจังหวะไปนำนะครับพอเฮาไปเล่นใส่จังหวะนะครับเปิดซาวเล่นเนี่ยมันก็สิตรงจังหวะเลยถ้าความเร็วเฮาฝึกได้สมมติซาวหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันบ่ล่ะครับสมมติซาวเอ่อ tempo หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฮาไปฝึกไล่เอาลายลำซิ่งนี่ไปเล่นใส่นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานนะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ